ลูกเสือป สี่ทับหกภูมิใจเสนอ ละครแห่งความรักสุดๆ เรื่อง Lovely จังพลังแห่งความรัก แต่จะรักแบบไหนนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
โอ้ยอยากเป็นพระเอกเด้
กาละครั้งหนึ่ง นานแสนนานมาแล้ว ณดินแดนแห่งความรักที่เต็มไปด้วยเหล่านางฟ้า และองค์ราชินีเลิฟลี่จังผู้เลอโฉม เหล่านางฟ้าแห่งความรัก ถึงเวลาแล้วที่พวกท่านจะต้องลงไปหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต เพื่อก่อให้เกิดชีวิต ความรักและความดี จงร่ายมนตาแห่งความรักและความปรารถนาดี ลงในเมล็ดพันธุ์ให้สมบูรณ์พร้อมกันเถิด
เมื่อใดที่สายลมพัด จะมีความรักมาช่วยปลอบความเหงา ใจ ไม่ว่าตัวเธอ อยู่ไหน ลมจะเป็นเหมือนใจที่ห่วงใย กัน เพราะรักเธอก็เป็นเหมือนลมที่โอบกอดฉัน แม้มองไม่เห็นแต่ฉันรู้สึกถึงเธอ เมื่อใดที่สายลมพัด จะมีความรักมาช่วยปลอบความเหงา ใจ ไม่ว่าตัวเธอ อยู่ไหน ลมจะเป็นเหมือนใจที่ห่วงใย กัน เพราะรักเธอก็เป็นเหมือนลมที่โอบกอดฉัน แม้มองไม่เห็นแต่ฉันรู้สึกถึงเธอ
เมื่อนางฟ้าได้รับบัญชาจากองค์ราชินีเลิฟลี่จัง ก็ได้นำเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตมาหว่านยังดาวดวงหนึ่ง แต่ขณะเดินทางมานั้น เรือสุพรรณหงส์เกิดขัดข้อง นางฟ้าแสนดีและนางฟ้านีนาได้ทำถุงเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตร่วงหล่นทำให้เกิดการปนเปื้อนของเมล็ดพันธุ์ที่ชั่วร้ายเข้า อนิจจา ฉันจะทำยังไงดี เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตปนเปื้อน แต่ชีวิตที่เป็นนิรันดร์กลับต้องมีเกิด แก่ เจ็บ และตาย ต้องมีความชั่วร้าย ต้องเดือดร้อนกันไปทั่ว ร้ายแรง ร้ายแรงจริงๆ พระเจ้าได้กำหนดแล้วแสนดี ว่าชีวิตต้องมีสิ่งชั่วร้ายเกิดขึ้น เพื่อทดสอบชีวิตยังไงล่ะ เรารีบนำไปหว่านเถอะนะแสนดี เดี๋ยวแสงสว่างก่อน นางฟ้าทั้งสองได้นำเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต ไปหว่าน หนึ่งร้อยปีผ่านไป ดาวดวงนั้นก็ก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิตมากมายขึ้น เมื่อเกิดก็ต้องมีแก่ เจ็บ ตาย และร่วงโรยไปตามกาลเวลาเรื่อยมา จนมาถึงยุคปัจจุบัน ณโรงเรียนสับสน อำเภอเดือดร้อน จังหวัดวุ่นวายแห่งประเทศไทย มีครอบครัวนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลสองครอบครัว ได้นำลูกมาเรียนในโรงเรียนแห่งเดียวกัน จากเดิมทั้งสองครอบครัวนี้เป็นเพื่อนรักกัน ทั้งพ่อ แม่ และลูกๆ แต่วันนี้มิตรภาพและความรักของเพื่อนได้หายไป เพราะการลงเลือกตั้งสสส ความวุ่นวายจึงบังเกิดขึ้น นี่เหมยเหมยวันพรุ่งนี้พ่อฉันจะขึ้นเวทีปราศัยปลุกระดมม็อบแล้วนะ พ่อฉันจะต้องชนะรบร้างรัฐหุบได้แน่นอนแถมพ่อฉันบอกว่าใครขัดขวางก็จะจัดการเลยนะ ฮ่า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 
เยี่ยมไปเลย เออว่าแต่พ่อเธอสีอะไร
พ่อฉันน่ะสีฟ้าแล้วพ่อเธอล่ะสีอะไร
ก็สีเหมือนพ่อเธอแหละ
อุ๊ยเข้ากันได้ ในขณะเดียวกันอีกสีหนึ่งก็เดินผ่านมา ไปไปไปโรงงานรถไฟเกิดที่รักฉันจะลงโทษเธอไปไป นี่น้ำดี คอยดูพรุ่งนี้นะ กลุ่มเสื้อขาวของพ่อกาก้าจะต้องชนะการหาเสียง แล้วได้เป็นสสสอีกสมัยแน่นอน ถึงตอนนั้นกาก้าจะหัวเราะเยาะใครมาคนให้ฟันร่วงเลย หนอยยากิ้งก่าแอฟริกา อย่างนี้ต้องเจอ นี่ยาฆ่าแมลงรุ่นซุปเปอร์ชิลท็อกจากเขมรตายสนิทไม้มีดิ้นเลยนะ การทะเลาะเบาะแว้งทำให้เดือดร้อนกันทั้งโรงเรียน มีการแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายตามผู้มีอิทธิพลแต่ที่แต่ละคนชื่นชอบ จนถึงวันที่ทั้งสองฝ่ายขึ้นปราศัย
เอาพ่อแม่พี่น้องฟังเด้อฟังฟังฟัง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมนายยิ่งใหญ่ทรงอิทธิพลไพศาลวันนี้ดีใจมากที่ได้มาพบพ่อแม่พี่น้อง มาฟังนโยบายของผมสามข้อ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเลือกผม ผมจะหนึ่งให้ข้าราชการและนักเรียนรับเงิน เดือนละหนึ่งแสนบาทโดยไม่ต้องทำอะไรก็ได้
ขึ้นพันหนึ่งก็ดีละ
สองให้ผู้ใหญ่ทำงานสองวัน เด็กไปโรงเรียนสองวัน หยุดห้าวัน ปิดเทอมสิบเดือน
พวก พวกแม่มันหยุดดูหรือไหม
สาม ชาวไร่ชาวนาไม่ต้องปลูกข้าว กินฟรีตลอดปี รัฐหุบเลี้ยงเอง อ้าวใครชอบผม อย่าลืม นายยิ่งใหญ่ทรงอิทธิพลไพศาลเบอร์หนึ่งครับ
โอ้ย
อะแฮม สวัสดีครับ ผมนายชนเฉลิม
เออหวัดดี
ทรัพย์สินมหาศาลโปรดฟังนโยบายของผมก่อนที่ท่านจะตัดสินใจ ถ้าใครเลือกผม ผมจะหนึ่งให้ประชาชนทุกคนอยู่ดีกินดี พร้อมได้รับ pocket money ไปดาวอังคารฟรีทุกคน
ที่แลนไปยัง
สองประชาชนทุกคนไม่ต้องทำงาน รัฐหุบจะเลี้ยงดูตลอดชีพ
เป็นอัมพาตแท้
สามใครไม่มีเงินใช่บอกผม ผมจะหาให้
ใส่ไฟกิฟเด็ดยังยืมมูอยู่นี่
อะไรกันนี่ นายจะเป็นศัตรูกับเราจริงๆเหรอใช่ไหมชนเฉลิม
อ้าวเฮ้ย
ใช่ ยิ่งใหญ่ ความรักระหว่างเพื่อนของเรา มันจบลงแล้ว
ค่ะ
เหลือไว้แต่ความชั่วร้ายเท่านั้น
งั้นจะรอช้าทำไม พวกเราลุย
เฮ้ย ระเบิดตุ๊กตากบอบอบระวัง
เจ้าเห็นไหม แสนดี มีนา ความผิดพลาดของเจ้าทำให้เมล็ดพันธุ์ของเราปนเปื้อนความชั่วร้าย เจ้าทั้งสองจงไปแก้ไข อย่าให้สิ่งชั่วร้ายครอบงำลูกหลานเจ้าเถิด
ให้ องค์ราชินี นางฟ้าแสนดีและนางฟ้ามีนา ก็ได้เดินทางมากับเรือสุพรรณหงส์คู่ใจ เมื่อมาถึงกลุ่มม็อบ โปรดหยุดเถิดเมล็ดพันธุ์ของข้า
อะไรป้า เรื่องของคนนางฟ้าไม่เกี่ยว
ใช่ เราคือนางฟ้า ได้โปรดเถิดท่านทั้งหลาย อย่าทำร้ายกันอีกเลย ท่านดูสิ คนรอบข้างของท่านต้องมาเจ็บ เพราะความชั่วร้ายของพวกท่านอีกกี่คน อย่าให้สิ่งชั่วร้ายมาครอบงำความดีของท่านสิ ท่านยิ่งใหญ่ ท่านชนเฉลิม
ใช่แล้ว ท่านทั้งสองเคยเป็นเพื่อนรักกันที่สุด ความรักของท่านมันหายไปไหนกัน ท่านลองฟังเสียงประชาชนของท่านนะ ว่าพวกเขาเดือดร้อน และพลัดพรากจากครอบครัวอันเป็นที่รัก มันโหดร้ายแค่ไหนนั่น ท่านดูลูกของท่านสิ พวกเขาต้องบาดเจ็บสักกี่ครั้ง ต้องเป็นทุกข์สักกี่หน
โมขาหัก
กิ้งก่าลูกพ่อ ลูกเป็นอะไรไป
พ่อจ๋าหนูโดนยาฆ่าแมลงรุ่นซูเปอร์ชิวท็อกจากเขมรนะพ่อ
เป็นอีหลีได้ไหม
โอ้ ลูกพ่อ
ท่านถามตัวเองสิว่ามีความสุขกับสิ่งที่ท่านทำแล้วใช่ไหม ตื่นเถิดท่าน เอาสิ่งชั่วร้ายที่ฉาบความดีของท่านออก โดยใช้ความรักที่เรามีขจัดมันออกไปเถอะนะ
นั่นสิ มัวทำอะไรกันอยู่เพื่อนเหลิม
นั่นสิเพื่อนใหญ่
เพื่อนขอโทษนะ มันยังไม่สายใช่ไหมนางฟ้า ที่พวกผมจะกลับตัวและแก้ไขในสิ่งที่ทำผิดพลาดไป
ยังไม่สายหรอกท่าน
พี่น้อง นี่เป็นเสียงชนเฉลิมและยิ่งใหญ่ พวกกระผมขอโทษที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องต้องเดือดร้อน ปลูกระดมให้เกิดความเข้าใจผิดกัน ต่อไปเราจะร่วมมือกัน และบริหารบ้านเมืองเราให้เจริญ เราจะไม่แบ่งแยกสีใด เราจะเป็นสีเดียวกันนะพี่น้อง เพื่อความสุข ความสงบ ความสามัคคีของคนในชาติเรา
เออ
ผมขออีกข้อนะนางฟ้าทั้งสอง ช่วยลูกผมด้วย ลูกผมยังเล็กเด็กนัก ไม่ควรได้รับเคราะห์ในสิ่งที่ผมทำ
ได้เราจะปัดเป่าละอองชั่วร้ายนี้ออกไป แต่ทุกท่านต้องช่วยกันส่งพลังแห่งรัก เพื่อรักษาเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตน้อยๆนี้ไว้นะ
ช่วยผมด้วยนะครับทุกคน
แต่ผมเป็นตาย
ห่างกันไกลสุดฟ้า แต่ก็มาได้พบ คนคนหนึ่งที่ใจตรงกัน ทำให้มีวันนี้ อยากให้เธอได้รู้ เธอคือคนที่ แสนดี อยากมีเธอทุกวินาที เธอคือคนที่สำคัญ I'll be with you forever จะรักเธอตลอดไป ไม่ว่าผ่านฝนร้อนหนาวเท่าไร จะเดินไปด้วยกัน We will be together จะมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้น จากวันนี้ไปถึงทุกวัน จะมีกันตลอดไป When you walk into my life, it is the meaning of a love like I can't explain the way I feel, 'cause now you're here by my side. My dreams and hopes, they all come true, but not a whole of us without you. Lost in love, my heart to you will be with you all my life. I'll be with you forever จะรักเธอตลอดไป ไม่ว่าผ่านฝนร้อนหนาวเท่าไร จะเดินไปด้วยกัน We will be together จะมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้น จากวันนี้ไปถึงทุกวัน จะมีกันตลอดไป ทุกเวลาที่ฉันมีเธอ มันจะมีทุกสิ่ง เพราะเธอมีความรักแท้จริง ที่ฉันไม่เคยได้เจอจากใคร I'll be with you forever จะรักเธอตลอดไป ร้อนหนาวเท่าไร จะมีเธอคนเดียวเท่านั้น ไปถึงทุกวันจะมีกันตลอดไป I'll be with you forever จะรักเธอตลอดไป ร้อนหนาวเท่าไร จะมีเธอคนเดียวเท่านั้น ไปถึง วันจะมีกันตลอดไป จะมีกัน ตลอดไป
และแล้วเมล็ดพันธุ์น้อยๆ ก็ฟื้นตื่นขึ้นมาจากความรักที่ทุกคนมีให้กัน ท่านผู้ชมคะ สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายบนโลกใบนี้จะชนะมนุษย์ไม่ได้ ถ้ามนุษย์ทุกคนอยู่บนพื้นฐานของความรัก ความเมตตา และความสามัคคีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองนะคะ ดังคำกล่าวที่ว่า ชั่วแท้ แพ้ความรักยังไงล่ะคะ ลูกเสือป สี่ทับหกขอลาไปก่อน พบกันใหม่ปีหน้าสำหรับปีนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ